คล็อปป์ชมคาบักออกสตาร์ทหงแดงสุดแกร่งกันเลย โอกาสทองชุบจริงๆ หงแดงเจาะ 5 ประเด็นก่อนศึกดาร์บี้แมตช์ Liverpool พบกับทางเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ฟันไดโกเมสยิ้มระลื่นเข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของทาง Liverpool ออกมาชมการเริ่มต้นที่แข็งแกร่งนะฮะกับสโมสร และก็ชี้มาว่านักเตะนั้นไม่ได้มีเส้นทางที่ง่ายเลยในอาชีพการค้าแข้งที่ผ่านมา โดยคาบักคนนี้ก่อความผิดพลาดกับประตูของเจมี่วาร์ดี้และก็ฮาวิบานในเกมที่แพ้เลสเตอร์เป็นต่อ 3 แต่รวมแล้วจนถึงตอนนี้มันเป็นการประเดิมที่มีประสิทธิภาพสำหรับดาวเตะชาวเติร์กรายนี้ เขาพาหงแดงเก็บคลีนชีทในเกมที่พบกับทางไลป์ซิกนัดวันก่อนในศึกแชมเปี้ยนลีกด้วยประสบการณ์ในเวทีบุนเดสลีกาของเขาก็ทำให้คาบักคนนี้ช่วยต้นสังกัดนะฮะเอาไว้ได้ในการชนะนัดแรกก่อน 2-0 โดยรายนี้เขาเป็นตัวเลือกแรกตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กในช่วงที่ทางเฟอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมส และก็โจเอลมาติฟมีอาการบาดเจ็บและคาบักคนนี้ก็ดูจะมีความมั่นใจจากผู้จัดการทีมของเขาเช่นกัน โดยมันเป็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่เลย อายุเพียงแค่ 20 ปี ประสบการณ์ที่ดีเลย ต้องบอกแบบนั้น เขาไม่ได้มีเส้นทางที่ง่ายๆในอาชีพการค้าแข้งเลย เมื่อคุณอยู่ในอิสตันบูลและก็สามารถเล่นกับหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้ และมักจะอยู่ด้านบนของตารางคะแนน ฉะนั้นคุณก็ไปอยู่กับทางสตุ๊ตการ์ดและก็ต่อด้วยชาเก้นั่นเอง โดยที่นั่นคุณต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อจะพาทีมเก็บชัยชนะให้จงได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีจากมุมมองด้านการเรียนรู้และการพัฒนานะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ที่นี่และดูดีมีอนาคตอย่างมากมายทั้งสองเกมนั้นแข็งแกร่งมากๆเลยนะ ใช่เราทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นในเกมกับทางเลสเตอร์ซิตี้ แต่ในสถานการณ์นี้หรืออาจจะเป็นทั้งสองสถานการณ์ เขาได้เล่นในเกมที่แข็งแกร่งแล้วจริงๆ อย่าลืมนะว่าเรานั้นเล่นกับใครในวันนั้น นั่นคือสิ่งที่ยากสำหรับกองหน้าทั้งหมดที่พวกเขามี เขาทำได้ดีเป็นอย่างมากมาย และอาจจะเดินหน้าต่อไปได้อีกยาวๆเลยก็ว่าได้นะครับ งานนี้ หลังจากที่ทาง Liverpool เรียกฟอร์มเก่งในเกมไล่ทุบแอร์แบไลป์ซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้ว ภารกิจต่อไปก็คือการรับมือเอเวอร์ตันที่สนามแอนฟิลด์ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ โดยแม้ฟอร์มในเกมบอลถ้วยในใบโตของยุโรปนั้นหงแดง Liverpool จะเด็ดสถิติก็ตามที แต่ผลงานในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังกระท่อนกระแท่น และในเวลานี้ก็ร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 6 ของตารางลีก ซึ่งหากยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ โอกาสที่จะหลุดท็อปโฟร์หลังจบซีซั่นนี้มีค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ฉะนั้นในเกมรับมือกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงิน ถือเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมากันอีกครั้ง เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านที่แสนน่ารัก เพราะช่วงเวลานี้นะฮะถือเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะลบล้างอาถรรพ์ในการมาเยือนแอนฟิลด์โดยไร้คำว่าชนะมานานแล้วตั้งแต่ปี 1999 นั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกันเฮโดคาบักเริ่มเข้าขากันมากยิ่งขึ้นแล้วเป็นที่แน่นอนนะว่าฟามินโยยังไม่หายเจ็บนั่นหมายความว่าคู่เซนเตอร์แบ็กยังคงเป็นหน้าที่ของชแดนฮันเดอร์สันกับทานโอซานคาบักซึ่งตอนนี้ดูเหมือนทั้งสองคนจะเริ่มปรับตัวเข้าหากันได้อย่างดีเลยทีเดียว โดยคุณภาพของแฮนเดอร์สันคงไม่ต้องพูดเชิดชูอะไรกันมากมายนักเพราะกัปตันเฮนโดเนี่ยแสดงให้เห็นมาแล้วหลายแมตช์นะฮะขณะที่ทางคาบักนั้นแม้จะเปิดตัวไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะความผิดพลาดในการสื่อสารกับทางอลิซงเบเกอร์ในเกมที่แพ้เลสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนี้นักเตะค่อยๆปรับตัวได้ดีขึ้นโดยเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติตุรกีสามารถแก้ตัวได้ทันทีในเกมที่ช่วยทีมเอาชนะไลป์ซิกนะฮะโดยเขามีสถิติการชนะการเข้าสกัดทั้ง 4 ครั้งในเกมมากที่สุดในนักเตะที่อยู่ในสนามจนช่วยให้ทางหงส์แดง Liverpool นั้นเก็บคลีนชีทได้สำเร็จนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นคาบักคนนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะรวมทั้งการเล่นที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นที่สำคัญเขากับทางแฮนเดอร์สันประสานงานกันได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงเรื่องการสื่อสารกับทางอลิซงก็พัฒนาขึ้นไปมากนะฮะ สำหรับเกมเอเวอร์ตันนั้นค่อนข้างจะมีความกดดันมากกว่าหลายเท่าและยังเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งแรกของเขาซะด้วยแต่การที่คาบักนั้นมีเฮนโดนะฮะก็น่าจะช่วยทำให้เขาเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ต่อมาข้อที่ 2 นะฮะ เกมรุกกลับมามีความมั่นใจกันอีกครั้งหลังเกมฟุตบอลถ้วยใบโตของยุโรป หลังจากที่เกมรุกมีฟอร์มอัตคัดเหลือเกินนะฮะในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสมาแล้วลามมาจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์แต่ในแมตช์กับทางไลป์ซิกนั้นถือเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับเกมบุกของทางหงส์แดง Liverpool ที่กลับมาเล่นได้อย่างดุดันกันอีกครั้ง โดยซาดิโอมาเน่ Mohamed Salah โรเบโต ฟิร์มิโนเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติในแมตช์ดังกล่าวพวกเขาโชว์ความคล่องแคล่วและก็การประสานงานได้อย่างลงตัวเหมือนที่เหล่าสาวกเดอะคอปนั้นคุ้นเคยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยขณะที่ทางแดนกลางเทียโกอัลคันตาราเริ่มที่จะปรับตัวกับบทบาทผู้นำใหม่ในแผงมิดฟิลด์ได้ดีมีการจ่ายบอลได้เร็วขึ้นและเล่นเกมรับได้อย่างน่าพอใจส่วนเคอร์ติสโจนกับทางจอร์จินโยไวดุมก็ถือว่าเป็นคืนฟอร์มเก่งแล้วนะฮะหลังเกมแพ้เลสเตอร์เช่นเดียวกับทางเทรนสเดอร์อาร์โนกับทางแอนดรูโรเบร์ตสันเติมเกมริมเส้นได้เด็ดสระตีเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทั้งคู่นั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลยนะฉะนั้นคล็อปต้องกระตุ้นให้ลูกทีมรักษาโมเมนตัมแบบนี้เอาไว้ต่อไปเมื่อกลับมาเล่นเกมลีกโดยเฉพาะการรับมือกับทางเอเวอร์ตันซึ่งได้ชื่อมาว่าเป็นเกมรับที่แข็งแกร่งและหากพวกเขาปราบเพื่อนบ้านที่น่ารักแบบนี้ได้นะฮะก็ยิ่งเรียกความมั่นใจและก็ความเชื่อมั่นกลับมาอย่างแน่นอน จะมาข้อที่ 3 นะฮะ โอกาสทองของทางเอเวอร์ตันทุบสถิติย่ำแย่ในเกมดาร์บี้แมตช์ หมายว่า Liverpool จะฟอร์มดีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะแต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะสถิติในเวลานี้ถือเป็นเรื่องที่สาวกเดอะคอปนั้นหวาดหวั่นมากๆเลยซึ่งทางตรงกันข้ามนี่คือจุดสร้างความฮึกเหิมให้กับทางเอเวอร์ตัน โดยหงแดงแพ้ 5 จากทั้งหมด 8 เกมในลีกในปี 2011 คือชนะไป 2 เสมอไป 1 ขณะที่ฟอร์มในแอนฟิลด์สะกดคำว่าชนะไม่เป็น 5 เกมติดต่อกันแล้วโดยแพ้ไป 3 เสมอ 2 แถมยิงได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นถือเป็นสถิติที่น่าตรงกันข้ามกับผลงานก่อนคริสต์มาส ที่พวกเขาไม่แพ้ใครยาวนานกว่า 68 เกม แน่นอนว่านี่คือฟอร์มที่ทำให้เดอะสาวกเดอะคอปนั้นยังฉงนสงสัยกันว่าเกิดอะไรกันขึ้นการมาเตะชุดที่คว้าแชมป์ลีกที่รอคอยมานานถึง 30 ปีทั้งที่ต้นซีซั่นพวกเขายังโชว์ฟอร์มสวยหรูแม้จะมีนักเตะบาดเจ็บเป็นหางว่าวก็ตามทีโดยเฉพาะการขาดเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็โจโกเมส ด้วยเหตุนี้ทำให้ทางคาร์โล อันเชลติกุนซือของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินมั่นคงมั่นใจมาว่าลูกทีมของเขาเนี่ยจะลบล้างสถิติย่ำแย่ที่ไม่สามารถชนะคู่แข่งไล่เลยประมาณ 20 แมตช์นะฮะหลังสุดในเกมลีกที่สนามแอนฟิลด์คือเสมอกันไป 9 ครั้งและก็แพ้ไป 11 ครั้งโดยครั้งล่าสุดที่พวกเขาบุกมาปราบหงแดงคาบ้านนั้นต้องย้อนไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 1999 กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มของเดอะเรดในลีกจะร่วงกาวรูดนะฮะยิ่งกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกก็ตามทีแต่สถิติของพวกเขาอาจจะทำให้แข้งเอเวอร์ตันต้องเครียดเลยนะเพราะ Liverpool ไม่แพ้ทีมเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักมาแล้ว 23 เกมในทุกรายการคือชนะ 11 และก็เสมอ 12 ฉะนั้นหมายว่า Liverpool จะผลงานไม่สวยหรูแต่เมื่อเจอกับทางเอเวอร์ตันแรงกระตุ้นและก็อะดรีนาลีนนะฮะมันจะพุ่งยิ่งกว่าใครในตลาดน้ำมันโลกซะอีก เจ้ามาข้อที่ 4 ระวังชายจอมโขกเอาไว้ให้ดีๆ โดยเอเวอร์ตันนั้นในยุคของคาร์โล อันเชลติต้องบอกว่ามีเกมรุกที่น่ากลัวเช่นกันโดยขุมกำลังแนวรุกของพวกเขาอันตรายนะไม่ว่าจะเป็นฮาเมส โรดริเกส กิลฟี่ ชิกุสัน ริชาร์ลิซอน อารัน และก็โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน ตอนแรกทั้งอารันกับทางคาเวิร์ตนั้นยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะฟิตทันลงเล่นเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นี้หรือเปล่านะแต่ล่าสุดอันเชลตินั้นออกมายืนยันมาว่า2คนสามารถลงสนามช่วยทีมในแมตช์เยือนถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว สำหรับในรายของคาเวิร์ตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับแนวรับของทางหงแดงจริง เพราะนักเตะคนนี้เพิ่งจะทำแสบมาแล้วในเกมกับทางกุยสันพาร์คเมื่อเขาเป็นคนขึ้นโขกตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ10นาทีสุดท้ายทั้งที่เกมนั้นเอเวอร์ตันเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนด้วยซ้ำไป และสุดท้ายข้อที่5นะผมชัยชนะเพื่อต่อยอดลุ้นโควต้าลุยฟุตบอลถ้วยยุโรปในปีนี้ สำหรับทาง Liverpool นั้นและก็เอเวอร์ตันแมตช์นี้ไม่ใช่แค่เกมแห่งศักดิ์ศรีคู่รักคู่แค้นร่วมเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นเกมที่ต่อยอดไปสู่การคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านั่นเอง ซึ่งหงแดงแทบจะหมดลุ้นป้องกันแชมป์ลีกไปแล้วในทางปฏิบัติ เพราะพวกเขาตามหลังแมนซิตี้ไกลสุดกูถึง 16 แต้ม แถมตอนนี้ยังหล่นไปอยู่อันดับที่ 6 ไม่ทั้งหมด 40 แต้ม ฉะนั้นเป้าหมายของทีมในเวลานี้ก็คือการไต่ไปอยู่อันดับในตำแหน่งของท็อป 4 ให้จงได้ เนื่องจากอันดับ 2 3 และก็ 4 ไม่ได้มีคะแนนทิ้งห่างกันมากมายนัก ดีไม่ดีแมนซิตี้ แมนยู เลสเตอร์ซิตี้ และก็ chelsea เกิดสะดุดขากันเอง และเดอะเรดเนี่ยก็ฟอร์มพุ่งปรี๊ดมานะ งานนี้พวกเขาอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ก็เป็นได้ครับ แฟนบอล Liverpool ยิ้มแก้มปริเลยหลังมีโอกาสได้เห็นภาพของชาวเฟอร์ชิลฟันไดและก็โชโกเมสกลับมาฝึกซ้อมเรียกความฟิตร่วมกันด้วยใบหน้าที่อิ่มเอมไปด้วยความสุข โดยงานนี้ทั้งคู่ซ้อมทุกอย่างได้ดีตามโปรแกรม และดูเหมือนสภาพร่างกายจะค่อยๆกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยเฟอร์จิลฟันไดและก็ทางโจโกเมสนะฮะสองเซนเตอร์แบ็กของแดน Liverpool สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสได้ร่วมโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายอย่างต่อเนื่อง หลังพวกเขาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหนักในช่วงต้นฤดูกาล โดยประการหลังชาวดัตช์คนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บหนักในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์พบกับทางเอเวอร์ตันเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ขณะที่ทางโกเมสดวงแตกที่สุดเลย เมื่อได้รับอาการบาดเจ็บจากการเข้าร่วมฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติอังกฤษในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาต้องขึ้นเขียงผ่าตัดนะฮะ และแทบจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามชีทั้งฟันไดและก็โชโกเมส มีสัญญาในเชิงบวกว่าอาจจะฟิตทันลงสนาม ช่วยต้นสังกัดในช่วงท้ายของฤดูกาลหลังจากมีภาพที่พวกเขาเนี่ยยิ้มอย่างมีความสุขในขณะที่เดินทางฝึกซ้อมที่ AXA Training Center ศูนย์ฝึกแห่งใหม่ของทีมในย่านเคอร์ปี้ โดยทั้งคู่นั้นเข้าโปรแกรมเล่นเวทนะฮะเพื่อรักษาสภาพร่างกาย และก็พัฒนาเพิ่มความแข็งแกร่งไปในตัวนะครับ โดยฟันไดกับโกเมสนั้นต้องฝึกซ้อมเตะบอลกับทีมสตาฟของหงแดง ฉะนั้นพวกเขาต้องไปเรียกความฟิตของเขาด้วยเครื่องปั่นจักรยาน และวิ่งบนลู่วิ่งรวมทั้งทำกิจกรรมต่างๆตามโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายของแต่ละคน ก่อนที่จะตบเท้าด้วยการนวดกล้ามเนื้อ เพื่อคลายเส้นจากทีมแพทย์ประจำสโมสร จากภาพเหล่านี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่น่ายินดีสำหรับทางสาวกเดอะครอปแต่อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ที่ทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคงจะไม่รีบร้อนที่จะใช้งานฟันไดและก็โกเมสในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ